สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะสำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ จะออกนะคะประจำเช้านะคะ วันที่ สิบห้า เดือนเมษายน หกห้า นะคะ หุ้นดาวโจนส์
ที่รอการประหารชีวิตอยู่ก็อยู่รวมกันหมด
คืนนี้แอดให้รูดเก้า
ถ้าผมจำไม่ผิด
คืนนี้แอดให้รูดหกนะคะ
ผมอยู่ห้องเล็กห้องผมห้องแปดคนมาอยู่ผู้ต้องหานี่
เจาะเม็ดเดียวหกสี่นะคะ
เสียงตัวนะเก่ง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 คิดดูสี่ห้าร้อยคน
หุ้นดาวโจนส์รูดหกเจาะหกสี่นะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้กันทุกคนเลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ